เอาสวัสดีครับมื้อนี้ก็มามอบบ้านให้เจ้าของบ้านเพิ่นครับอยู่บ้านสวนกล้วยตำบลหนองเหล็กอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดสารคามครับบ้านขนาด1ห้องนอน1ห้องน้ำแล้วก็ห้องโถงมีระเบียงครับ ในงบ 650,000ครับบ้านหลังนี้เป็นรถเป็นเสาข้อสะล้อแล้วก็มีการตอกเสาเข็มแล้วก็เป็นอิฐบล็อกครับโครงสร้างของเขาครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างในครับผม ซึ่งบ้านเพิ่นก็สร้างอยู่ท้องนาเลยครับผมเป็นบ้านสวน นิวเปียวครับผมครับมีการตกแต่งให้ครับผมนี่ครับเป็นไม้ส่วนไม้ฝาเชื้อราครับทั้งหมดแล้วครับผมเนี่ยเพิ่นชอบสีนี้ครับผมนี่ เจ้าของบ้านเพิ่นชอบครับเนี่ยครับ นี่สไตล์นี้เลยครับมีไฟส่องบนส่องล่างนี่เป็นไม้ตกแต่งของไม้ฝาเชื้อราครับสูงประมาณ60 เซนครับผมนี่ครับ เป็นบ้านกระทุ้งให้ตีลายลูกฟักให้ครับผมเดี๋ยวป้าเบิ่งด้านหน้าครับผมเป็นบันได สูง60 เซนครับบันได3ขั้นครับผมนี่ครับมีเหล้าอันนี้เป็นเหล้าเหล็กครับเป็นเหล็กกำมะไนครับผม ครับโซนของหน้าบ้านครับมีการตกแต่งครับผมนี่ซ้ายขวาเลยครับเป็นเสาใหญ่ขนาด40 คูณ 40ครับผม ครับอันนี้ก็มีระเบียงนั่งครับหลับลมชมวิวเลยครับ เบื้องลนแลนครับผมนี่ก็มีวงกลมให้ครับสไตล์มินิมอลครับผม มีระเบียงให้ครับ ระเบียงก็ประมาณ2 เมตรครับ2 เมตรคูณด้วย5 เมตรประมาณนี้แล้วผมครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นเหล้า ลูกกบเป็นเหล้าเหล็กครับผม อันนี้เป็นลูกฟักครับผมตีไล่ลูกฟักเป็นบานเลื่อนครับกระจก ใสเฉียว ขอบสีขาวครับ ลืบครับ อันนี้ขึ้นเป็นเรียกไล่ไม้ครับไล่เดียวกันเลยทั้งข้างล่างแล้วก็ ไอ้ด้านระเบียงกับด้านไม้ครับผมนี่ครับสไตล์นี้เลยครับผม ครับนี่ห้องครับ ห้องกับประมาณ4คูณด้วย5 เมตรครับผมนี่4คูณด้วย5 เมตรครับ ก็ประดับด้วยไฟ LED 4ดวงครับ มีไฟ ที่เป็นสีส้มครับไฟสอดครับผมครับซึ่ง อยู่ในงบอยู่แล้วครับ อันนี้เป็นหลังบ้านครับนี่หลังบ้าน เป็นหลังบ้านครับเนี่ยครับหลังบ้านเพิ่นก็มีสระเนี่ยสระ ครับ ครับผมนี่ก็เป็นส่วนของห้องนอนครับผม เพิ่นก็เลือกสีสวยครับสวยครับ ห้องนอนก็ในขนาด4 คูณ 4 เมตรครับผม ซึ่งบ้านนี้เพิ่นเอาเป็นบาน กระทุงด้านหน้าแล้วก็มีบานเลื่อนให้ครับ3บานครับผมแล้วก็เป็นฝ้าเรียบครับ LED 4ดวงครับผมสลับเปาให้ครับผมนี่ มุงลวดครับผม ช่องนี้ครับผม นี่ครับซึ่งอยู่ในงบเรามีการเปื้อนครับมีการเปื้อนให้ครับผม ครับผมครับเดี๋ยวพาเบิ่งห้องน้ำครับผม นี่โซนห้องน้ำครับ ห้องน้ำก็กว้างครับผม ก็ประมาณ 2.5 เมตรคูณ 2 เมตรครับผมเนี่ยไปตามนี้เลยครับผมนี่ครับผม เนี่ยครับ แถมทุกอย่างครับในนี่ครับผมครับ ซึ่งงบ 650,000 ครับผมในบ้าน54 ตารางครับ บ้านหลังนี้54โครงสร้างเป็นเสาคอสลออิฐมวลเบาแล้วมีการตอกเสาเข็มครับ สร้างบ้านตามงบครับ500,000 54 ตารางครับในงบ 650,000 ครับผม ซึ่งบ้านเพิ่นก็สร้างอยู่ กลางทุ่งเลยครับผมเป็นบ้านสวนนิวเปียวครับผมครับเดี๋ยวผมพาไปสอบถามความประทับใจของเจ้าของบ้านครับผม สวัสดีครับมื้อนี้ก็ ไอ้บ้านก็ได้เสร็จเรียบร้อยนี่ก็อยู่กับเจ้าของบ้านครับอันดับแรกที่มาถามความประทับใจครับเพราะว่าบ้านก็ได้สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม
ค่ะ ก็ประทับใจอยู่จ้ะ ก็ผู้ใดอยากมาสร้างเรือนสร้างซานนำเพิ่นนี่ก็แนะนำเลยค่ะช่างสำอางบุญศรีเนาะค่ะเนาะ
ครับผมครับ ครับ
เพิ่นก็สร้างแบบว่าเราอยากได้แบบใด รูปแบบใดสีใดเป็นบ่มีเพิ่นก็ให้เราไปหา
ครับแม่น
มาจนได้ค่ะ
ถูกต้องครับผมตามใจเจ้าของบ้านเนาะทุกอย่างครับผมครับก็ซึ่งบ้านก็สร้างอยู่กลางทุ่งนาเลยเนาะครับผม
ค่ะอันนี้ก็ ค่ะ กลางทุ่งนาค่ะ
บรรยากาศดีมากเลยเนาะครับผมครับก็
ค่ะ
มีความประทับใจแล้วครับผม
ประทับใจค่ะ
ครับครับ ติดตามมาโดนมาได้ครับจึงตัดสินใจสร้างบ้านกับช่างสำอางครับผม
อัน ติดตามตั้งแต่อยู่เกาหลีค่ะ
โอ้ที่อยู่เกาหลีเนาะครับ
ประมาณ3 ปี
ครับ
ค่ะ3 ปีคืนหลังพู้นล่ะแต่เพิ่นเริ่มดังใหม่ใหม่แม่นบ่ค่ะ
ครับผม แต่เฮ็ดไอ้หยังก็สร้างบ้านให้ตุ้ยนุ้ย
ค่ะ
ครับผมครับ จนแม่เนาะได้เข้าไปหาที่ร้านครับ
ค่ะ
ก็ได้มาสร้างให้เพิ่นนะครับผมก็เป็นคนบ้านเดียวกันนะครับผม
แม่นค่ะ
เนาะ ครับผม
ค่ะ
คะแนนเนี่ยครับเต็ม100ให้เท่าไหร่ครับความประทับใจครับผม
เต็มร้อยก็ให้เต็มร้อยไปเลยค่ะ
ครับผมโอ้ขอบคุณครับผมเพิ่นประทับใจครับผมเพราะว่าหนึ่งเราก็สร้างบ้านตามงบลูกค้า
ค่ะ ค่ะ
ออกแบบตามที่ต้องลูกค้าต้องการประมาณนั้นครับผมมีเท่าไหร่ก็คุยกันได้ครับผมสำหรับช่างสำอางบ่ยากครับขอให้บอกเนาะครับผม
แม่นค่ะ ค่ะ
สรุปประทับใจเนาะครับผม
ประทับใจค่ะ <laughs> ค่ะ
ประทับใจเนาะ ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับผมก็สวัสดีครับผม